The Moof EXP episode ที่ 23 เราจะมาพูดถึงเกม Hades ที่ผมได้เล่าไปแล้วเกี่ยวกับอาวุธเทพทั้ง 6 ไปเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โดยเนื้อหาที่จะมาขยายความให้ฟังในวิดีโอตอนนี้จะเป็นเรื่องของ gameplay กับเนื้อเรื่องช่วงเริ่มต้น เพื่อให้คุณผู้ชมสามารถเอาตัวรอดไปได้โดยที่ไม่หัวร้อนเกินไป เพราะ Hades ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้คอนเซปต์ของ roguelite เกมที่คุณอย่าตายเพราะมันจะต้องไปเริ่มสู้ใหม่ตั้งแต่บอสคนแรกกันเลยนั่นเอง เอาละครับและก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้สนับสนุนโดย Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์หรือว่าคุณผู้ชมที่ใช้คอมพิวเตอร์นานๆ ด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบาย แล้วก็ดวงตาสามารถสัมผัสแสงได้นานขึ้น จากเทคโนโลยี Retina X Amber ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้มีอาการปวดหัวปวดตา อีกทั้ง Ophtus ยังได้ออกแบบขาแว่นที่มีความบางและเบาที่สุดในโลกด้วยวัสดุ Nova Ultem ที่ทำให้แว่นมีน้ำหนักเพียง 8 กรัมครับแต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หักการันตีคุณภาพด้วยการที่ pro player และก็เกมเมอร์มากมายเลือกใช้ สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code TheMoof ก็จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยครับ ต้องบอกว่า Hades เป็นเกมที่มีวิธีการเล่นเป็นแนว action top down ที่แบ่งออกเป็นด่านใหญ่ๆ แล้วก็มีฉากย่อยๆซอยเอาไว้ในด่านนั้นๆนะครับ ซึ่งเกมจะเรียกรูปแบบแผนที่แบบนี้ว่า Encounter คุณผู้ชมจะเห็นคำนี้บ่อยมากๆ เพราะมันจะเชื่อมโยงกับ Passive Skill หลายๆ อันครับ เช่น โอกาส drop ไอเทมเติมเลือดจะมากขึ้นใน 4 Encounter ซึ่งประโยคนี้จะแปลว่า นอกจากนี้ถ้าคุณผู้ชมเล่นด่านย่อยๆ เป็นฉากๆ แบบนี้ไปอีก 4 ด่าน ในด่านทั้ง 4 ที่ผ่านไปจะมีโอกาส drop ไอเทมเติมเลือดเยอะขึ้น แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าสู่ด่านที่ 5 buff อันนี้ก็จะหายไปนั่นเอง ทีนี้ถ้าว่ากันในส่วนของเนื้อเรื่องแล้ว ตัวพระเอกของเกมนั้นมีนามว่าเซเกรียสนะครับ เขาคือบุตรแห่งเฮดิสที่ถือกำเนิดขึ้นใน Underworld ซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างย้อนแย้งในตัวเองนั่นก็เพราะว่า Underworld คือโลกหลังความตายที่รับเอาดวงวิญญาณคนตายจากโลกมนุษย์ลงไป ฉะนั้นการที่มีใครสักคนถือกำเนิดบนโลกแห่งหายนะจึงเป็นอะไรที่พิเศษ ยังไงก็ตามเซเกรียสก็ไม่ได้พิศวาสดินแดนนี้มากนัก มันทำให้เขาตัดสินใจหนีออกไปจากที่นี่อย่างไม่ลดละ แม้บิดาของเขาจะรู้เจตจำนงนี้ดีก็ตาม สิ่งที่เฮดิสทำได้ก็คือส่งสมุนของตนเองไปขัดขวางบุตรชายเอาไว้ทำให้ทุกครั้งที่เราตายหรือว่าพ่ายแพ้เซเกรียสก็จะกลับมายังพระราชวังแห่งนรกตรงนี้เสมอ ยังไงก็ตามผมเกริ่นไว้นิดนึงนะครับว่ามันมีเหตุผลสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับแม่ของเขาที่ทำให้เซเกรียสต้องออกไปจากดินแดนนี้เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงคุณผู้ชมจะต้องไปเล่นกันต่อด้วยตัวเองนะครับ เอาเลยครับเรามาพูดถึงระบบพื้นฐานที่ The Moof จะเป็นคนแนะนำให้แล้วกันว่าจะผ่านเกมนี้คุณผู้ชมจะต้องเข้าใจในเรื่องอะไรบ้าง ผมเล่าต่อเรื่องระบบ Encounter กันแล้วกันนะ ต้องบอกว่าในแต่ละด่านย่อยเหล่านี้แม้มันจะแรนดอมออกมาไม่เหมือนกันในการเล่นแต่ละครั้ง แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถสังเกตจากสัญลักษณ์หน้าประตูหรือว่าแลนด์มาร์คที่จะพาเราไปยังด่านต่อไปได้ว่า เราจะได้อะไรเป็นของรางวัลในการผ่าน Encounter นั้นๆนะครับเช่น ถ้าเป็นรูปกุญแจถ้าผ่านไปได้เราก็จะได้กุญแจที่ใช้ปลดล็อกอาวุธใหม่ ถ้าเป็นผลึกสีม่วงเราก็จะเอาไปใช้อัปเกรด buff ตัวละครในฉากกระจกหรือว่า Mirror of Night หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์อื่นๆ เช่นไอคอนเพิ่ม Maximum Health Point ครับ หรือว่าจะเป็นพลังของเทพโอลิมปัสต่างๆ ซึ่งความสำคัญของสัญลักษณ์หน้าประตูเหล่านี้ก็คือในบางด่านย่อย มันจะมีประตูหรือว่าทางไปต่อให้เรามากกว่า 1 ทาง ฉะนั้นผู้เล่นจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับการเล่นของตัวเอง หรือว่าสถานการณ์ในตอนนั้นด้วยนั่นเองครับ อีกทั้งของในบางด่านเราต้องสังเกตสัญลักษณ์หัวกะโหลกเอาไว้ด้วย เพราะว่ามันจะหมายถึงการเจอกับ mini boss ที่ทำให้การผ่าน Encounter นั้นๆยากขึ้น ทีนี้นอกจาก Encounter จะนำพาเราไปสู่ศัตรูต่างๆ แล้ว บางครั้งมันก็จะพาเราไปสู่พันธมิตรด้วยเช่นกันครับ โดยเท่าที่ผมเล่นผมได้เจอกับตัวละครอยู่ 3 ประเภท คนแรกก็คือแครอน เขาจะมีไอเทม 3 ชนิดมาขายเรา ซึ่งสิ่งที่ต้องแลกก็คือเงินที่เก็บระหว่างเล่นในแต่ละรอบ ต่อไปคนที่ 2 จะเป็นกลุ่ม NPC ที่เป็นพันธมิตร ความใจดีของตัวละครเหล่านี้ก็คือพวกเขาจะมาช่วยแบบฟรีๆครับ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาช่วยเรื่องอะไร เช่นเติมเลือด เพิ่ม stat นู่นนี่นั่นกันแล้วแต่ชอบได้เลยครับ
Then here you go. Cheers, mate.
เอาล่ะแล้วตัวละครคนสุดท้ายก็คือ Chaos ความพิเศษของ Chaos ก็คือการไปหาเขาจะไม่ใช่ช่องทาง Encounter แต่ว่ามันจะเป็นเหมือน Portal หลุมดำที่เราต้องสละ Health Point เพื่อลงไป ทีนี้พอเราได้เจอกับ Chaos หมอนี่ก็จะ offer buff มาให้ แต่ว่าจะให้มาในเชิงความท้าทายให้เราผ่านบททดสอบด้วยนะครับ เช่น เขาจะเพิ่มเลือดให้ 40 แต้มนะ แต่ว่าจะให้หลังจากที่ผ่านด่านย่อยได้ 4 ด่าน โดยศัตรูต่อจากนี้จะโจมตีแรงขึ้น 20% อะไรทำนองนี้ครับทีนี้นอกจากศัตรูพันธมิตรก็ยังมีกลไกของระบบ Trap ที่ต้องระวังและก็ต้องตั้งใจดูมากๆ เพราะโอกาสที่เราจะโดนตอดด้วยกับดักเหล่านี้นั้นง่ายมากครับ อีกทั้งแม้ damage จะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าโดนบ่อยๆ ก็อาจจะมีเสียกำลังใจกันได้ เพราะเกมนี้มีของ drop เพื่อใช้เติมเลือดน้อยจริงๆครับ ต่อไปมาพูดถึงระบบการพัฒนาตัวละครกันบ้าง ผมบอกเลยว่า Hades มีจุดเด่นที่สุดก็คือเรื่องนี้เนี่ยแหละ มันจึงทำให้การเล่นนั้นสนุก เพราะว่าเล่นแต่ละรอบเราจะได้ประสบการณ์ไม่เหมือนกันเลย แล้วตั้งแต่อาวุธที่ใช้ก็เลือกได้แค่แบบเดียวเท่านั้น เราจะต้องใช้มันไปจนกว่าจะเล่นจบหรือว่าตายไปก่อน จึงจะย้อนกลับมาเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งอาวุธของเราสามารถพัฒนาได้จากพลังจากเทพเจ้าโอลิมปัสที่ได้มาด้วย 2 ช่องทางใหญ่ๆ ช่องทางแรกก็คือการ drop จากการจบ Encounter ได้ และอีกทางก็คือการซื้อจากแครอนด้วยระบบ random จุดเด่นก็คือพลังเทพที่เราได้มานั้นสามารถมีหลายคนพร้อมกันได้นะครับ โดยทุกครั้งที่เราได้รับพลังเหล่านี้ ผู้เล่นจะมี 3 ตัวเลือกย่อยขึ้นมาเสมอว่าจะเลือกใช้พลังนั้นๆในด้านไหน ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆแบบนี้ครับ เช่น พลังของอาธีนาคือพลัง Deflect หรือว่าการสะท้อนการโจมตี ทีนี้พอมันแบ่งเป็น 3 ตัวเลือกย่อย ให้สังเกตง่ายๆตรงปุ่มที่ขึ้นมาบนหน้าจอฝั่งขวาก็ได้นะครับว่าพลังดังกล่าวจะออกผลมาเมื่อเรากดปุ่มไหน เช่น ถ้าเราเลือกปุ่ม X การปัดพลังจะใช้ได้เมื่อเรากดโจมตีแบบ normal attack หรือว่าถ้าเป็นปุ่ม A การปัดพลังจะใช้เมื่อเรา dash หลบนะครับ หรือว่าถ้าเลือกสกิลที่ต้องกดปุ่ม B ที่เป็น ability พิเศษ การ deflect ก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้สกิลนี้นั่นเอง ซึ่งนอกจากอาธีนาเทพอื่นๆ ก็จะมีการ random ออกมาเพิ่มพลังให้เราด้วยเรื่อยๆนะครับ เช่นพลัง Doom ของ Ares God of War โพไซดอนที่ช่วยเพิ่มพลังคลื่นน้ำที่ knock back ศัตรูออกไป พลังสายฟ้าของซูสนะครับหรือว่าพลังธนูของอาร์ทิมิสที่ช่วยเพิ่มความแรงและก็โอกาสติด critical
You better run.
นอกจากนั้น buff จากเทพก็จะมีการ random ออกมาเป็นตัวเลือกนอกเหนือจากนี้ด้วยนะครับ โดยดูได้จากความ rare ตั้งแต่ธรรมดาไปจนถึงระดับ epic ที่บางท่าเป็นเหมือน ultimate skill ให้เราได้ใช้กันด้วยเลย แต่แค่นั้นยังไม่จบนะครับ เพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นก็จะได้ buff ที่ยังผลออกมาแตกต่างกัน หรือว่ากรณี skill ที่ได้มาแล้วก็สามารถอัปเกรดให้เป็นเลเวลที่สูงขึ้นได้อีก ดังนั้นแค่ระบบพลังเทพก็ทำให้เกมนี้มีมิติการเล่นที่ลึกซึ้งมากๆแล้วล่ะครับ ยังไงก็ตามพลังเหล่านี้จะหายไปเสมอเมื่อเราตายทว่าการพัฒนาตัวละครแบบถาวรจะเกิดขึ้นที่ hub หรือว่าพระราชวังของเฮดิสที่เป็นจุดตั้งต้นของเกมนั่นเอง โดยในนั้นจะมีระบบ House Contractor ที่ช่วยปรับแต่งห้องนอนนะครับ โดยการเพิ่ม Access Point ต่างๆ เป้าหมายก็เพื่อเป็นตัวช่วยในการอัปเกรดให้เรามีตัวเลือกมากขึ้น หรือว่าจะเป็นระบบ Keepsake ที่เป็นเหมือนกล่องเก็บไอเทม Passive Stat แบบพิเศษที่ค่อยๆปลดล็อกออกมาเมื่อเราเล่นไปได้ไกลขึ้น หรือว่าได้จากการที่เราเอาไอเทมบางอย่างให้กับ NPC บางคนครับ ซึ่งไอเทมใน Keepsake จะเลือกติดตั้งได้แค่อันเดียว ความพิเศษก็คือไอเทมเหล่านี้ถ้าเราได้ใช้บ่อยๆ จะทำให้อานุภาพสูงขึ้นด้วยนะครับ เช่น buff ที่ทำให้เรารับการโจมตีด้านหน้าได้รุนแรงลดลง 20%แต่ถ้าถูกโจมตีจากด้านหลังจะโดนแรงขึ้น 10%เป็นต้น นอกจากนั้นใน hub ยังมีระบบ Mirror of Night กับระบบปลดล็อกอาวุธใหม่ตามที่ได้บอกไปในช่วงต้นวิดีโอด้วยครับ เอาเป็นว่าจำง่ายๆว่าอะไรที่อัปเกรดใน hub จะติดตัวไปตลอดนั่นเอง
This one, Malphon Twin Fists. Let's say we crack some skulls.
ทีนี้นอกจากการอัปเกรดแล้วนะครับใน hub ยังมีระบบ Codex ที่เป็นเหมือนฐานข้อมูลให้กับผู้เล่น โดยเฉพาะ lore หรือว่าตำนานเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอาวุธศัตรูหรือว่าตัวละครนั้นๆ โดยเกมจะใช้การนับจำนวนครั้งในการปลดล็อก เช่นจำนวนที่เจอกันจำนวนครั้งที่คุยจำนวน Encounter ที่ใช้อาวุธนั้นๆ หรือว่าจำนวนศัตรูที่เอาชนะได้ ระบบนี้จึงช่วยเพิ่มคุณค่าในแง่ของเนื้อเรื่องสำหรับผู้เล่นที่ชอบเก็บเกี่ยวรายละเอียดในด้านนี้ และอีกระบบที่เรียกว่า Fated List ที่เป็นเหมือน Challenge ต่างๆ โดยเราสามารถกดเข้าหน้าจอนี้ได้บริเวณโต๊ะหนังสือในห้องนอนนะครับ ซึ่งถ้าเราทำบททดสอบผ่านเกมก็จะมีของรางวัลเป็นไอเทมที่เอาไปพัฒนาตัวละครกันต่อไป เรื่องต่อมาที่อยากจะแชร์ให้ฟังก็คือเกมนี้ฟังดูเหมือนจะยากนะคุณผู้ชมครับ แต่จากเท่าที่ผมเล่นผมรู้สึกว่ามันยากแค่การเจอกันครั้งแรก โดยกลไกที่ทำให้ผมเล่นผ่านไปจนถึงด่านใหญ่ด่านที่ 4 ได้ก็คืออาวุธ ผมเลือกที่จะพยายามปลดล็อกอาวุธให้ได้ก่อนครับ เพราะว่าบอสตัวแรกจะผ่านได้ไม่ยากถ้าเราใช้ธนู หรือจะยิ่งง่ายไปอีกถ้าเราใช้ปืนยิงระเบิด ดังนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากเชียร์ให้คุณผู้ชมทำก็คือเน้นเก็บกุญแจเพื่อให้ได้อาวุธจนครบ จะช่วยให้ผ่านเกมนี้ได้ยากลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ที่เหลือก็ค่อยไปลุ้นพลังเทพที่ random ในฉากกันอีกทีครับ ความพิเศษอีกข้อก็คือบทสนทนาของตัวละครคนเดิมที่เคยเจอกันซ้ำๆแต่ผู้พัฒนาใส่ dialogue มาไม่ซ้ำกันเลย ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมพอจะฟังภาษาอังกฤษได้นะครับอรรถรสอีกอย่างที่ได้จากเกมนี้ก็คือการคุยกันของตัวละครนี่แหละ ยกตัวอย่างบอสคนแรกอย่างเมเกราเดอะฟิวรี่สองคนนี้สู้กันใหม่ๆก็จะมีพูดจาข่มขวัญกันครับ กระทั่งจากคู่ปรับจนกลายมาเป็นชื่นชอบกันในที่สุดถึงขนาดที่เมกแวะมาหาพระเอก
Zagreus, would you shut up with your idiotic questions and get over here right now?
ถึงห้องเลยก็มี
You really... Oh. Whew, well now, where was I? Wow. Meg Evans, I...
หรือว่าจะมีครั้งหนึ่งที่ผมเตรียมใจไว้แล้วว่าบอสคนแรกผมจะต้องได้สู้กับเม็กแน่นอน แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่เธอคุณผู้ชมครับ แต่ว่า เป็นทีซิโฟเน่ที่ออกมาแทน
Nice to meet you.
ส่งผลให้วิธีการรับมือนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เรียกได้ว่าเหตุการณ์ random นั้นเกิดขึ้น ตั้งแต่ gameplay ไปจนถึงเนื้อเรื่องเลยเลยครับ
Hey, you must be...
เอาละครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถหาซื้อ Hades ได้ในระบบ Steam แล้วก็ Nintendo Switch นะครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
There we go. What is she? That's one way to be reminiscent.